สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์อีกรอบนะคะ ตี๋มายก็จะทำคลิปให้ดูเนาะอันนี้ก็คือข้างนอกของเรานะคะ ก็นอนโอ้มีแห้งหลายพี่นอนนอนตากแดดกับลูกไส้ โอ้ลูกไส้ก็มีความสุขนะคะ พี่น้องโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกัน นะคะ แดดดีมากเลยโอเคค่ะ ทุกคนไป let's go โอเคนะคะ เราก็เดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็จะเดินจากข้างบนลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่า มันแดดดีมาก โอ้ทุกคนนอนข้างนอกดีไหมก็หลับ ไม่เคยหลับกลางวันได้พี่น้องนานๆเอ้าห้าหกเดือนสักทีหนึ่งพี่น้อง ทั้งทั้งตีน้อยทั้งตี๋มายนะนอนหลับได้พี่น้อง เออ มันมีมันคล้ายๆ มันมีแรงดีนะเออมันมีแห้งพี่น้องแม่ อ่านอนตากแดดหน่อยไหมนานๆจะมีแดดให้พวกหนูได้พี่น้อง เออนะคะ แดดก็หวังว่าพรุ่งนี้ก็คงจะมีแดดอีกนะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยตีน้อยก็ไม่อยู่ตี๋มายก็จะได้ซักผ้าไว้ จะเอามาตากไว้ตรงแถวนี้แหละ <laughs> นะคะ โอ้ น้ำไม่นิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้ำไม่นิ่งนะคะ เอฟ ซี ทุกคนอากาอากาเซ่ทุกคนนะคะ น้ำไม่นิ่งนะเห็นไหม ลมพัดก็ยังมีความ หนาวอยู่นะคะ ทุกคนอ่ายังมีความหนาวเย็นอยู่นะ นะคะ วันนี้คลิปนี้ก็แปดนาทีนะคะ อ่าถ้าภาพไม่ชัดเจนนะคะ ภาพไม่นิ่งนะคะ ตี๋มายก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอ้ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะ แดดดีเหมือนวันนี้ขอให้แดด หาให้แดดกว่านี้อีกนะคะพรุ่งนี้นะ <laughs> โอ้ นานๆจะเจอแดดพี่น้องก็นอนตากแดดซะเลยนะคะ ลงไลฟ์ก็นอนเล่นกันอยู่กับลูกนะคะ ทุกคนโอ้นะคะ <coughs> นี่นะคะ ทุกคนเห็นปะพี่น้อง กลิ่นนะคะกลิ่นทะเลหอมมากทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็ ตีตี๋มายก็อาจจะ พาไปเก็บกระเทียมนะคะ ทุกคนดูรอบๆนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ เพราะว่าอ่ามีคนอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าเจ้าของเข้ามาเรา ไม่ถ่ายเจ้าของเขาเนาะ เพราะว่ามันก็จะติดหมดนะคะ ทุกคนเอาแค่นี้พอนะคะ ทุกคนเนาะ ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อชั้นข้างอ่าชั้นข้างบนเนี่ย เขาก็จะพาไปไหนไม่รู้เขาเห็นเขาขนอะไรมานะเราก็แม่นั่นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้องนี่ตี๋มายก็ถ่ายแบบระยะไกลให้นะทุกคนนะนะ เจ้าเบิงดู แดดนะคะ แต่ว่า แดดก็มานะคะ แดดก็มีแต่ว่าความหนาวเย็นนี่พี่น้องเออสุดยอด <laughs> คือเก่านะคะห่มผ้าสองคนแม่ลูกนะคะ จงโปงอยู่พี่น้อง <coughs> ก็หวังว่าพรุ่งนี้แล้วก็ อ่าพรุ่งนี้วันพุธเนาะ พรุ่งนี้วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ที่ขอให้มีแดดนะคะ ตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาเราไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะ เดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะแปดนาทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปดูน้ำตกกัน น้ำไม่นิ่งนะจ๊ะทุกคนเห็นไหมลมนะคะ ยังมีลมมีอะไรอยู่นะคะ โอ้คุณลุงคุณลุงเขาก็ไป คุณลุงก็ไปฮิตะนะคะ ทุกคนเห็นไหมเรือแกเอาเรือมาด้วยนะคะ เห็นไหม อืมกลิ่นทะเลนะคะ กินสาหร่ายนะคะ ทุกคนกินทะเลกินสาหร่ายพี่น้องเอ้ยพูดนะ สวยงามมากนะคะ โอ้วันนี้คนเยอะนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนใกล้ๆเข้าจะหน้าร้อน summer เนี่ยทุกคนนะคะ เริ่มละ อ่า ทุกคนต่างก็มาอ่าบ้านตากอากาศกันนะคะ อ่า บางคนก็นั่งเรือไป ตกปลาบ้างหาปูบ้างหากุ้งบ้างนะคะ ทุกคนเอามาย่างเอามาอะไรกินนะคะ อ่าตีไม้ก็อยากไปด้วยทุกคน <laughs> นะคะ อยากไปไม่ใช่ว่าไม่อยากไปเด้ <laughs> นะคะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะกอเพ่งๆอยู่นะทุกคนประมาณนี้นะคะ น้ำไม่นิ่งนะ มาจะค่อยๆนะคะ ทุกคนอ่าค่อยๆเนาะ นี่นะคะ พวกเราก็จะอยู่เกาะเกาะกันแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> นะคะ ไปค่ะนะคะ ทำคลิปให้ดูแปดนาทีนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดบ่อยๆเดี๋ยวลูกเดี๋ยว กลัว เอฟ ซี จะเบื่อกันนะคะเมื่อเช้านี่ก็เกรงใจอยู่นะไม่ใช่ว่าอะไรก็เลยลองทดสอบดูนะคะ <laughs> ลองทดสอบดูโอเคเราก็นั่นไปได้เรารู้เรื่องแล้วเนาะตีมาก็จะเรียนรู้ YouTube ไปเรื่อยๆอันไหนที่มันเป็นกฎของเขาไม่สามารถที่จะทำได้เดี๋ยวเราก็จะไอ้นั่นไปเรื่อยๆนะคะ อ่าถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็ไม่เป็นเนาะทุกคนเนาะ จะไปถามมากก็ไม่ดีนะคะเกรงใจเขา นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวหน้าเห็ดก็จะพาไปเก็บเห็ดนะทุกคนนะ <laughs> ดูไอ้นี่เป็นกันไปก่อนนี่บรรยากาศโอ้พี่น้องมีแห้งหลายแดดออกพี่น้องเอ้ย เออถามว่าความร้อนกับมีบ่กับมีอยู่จ้ะ แต่ว่ากลัวสิได้ความร้อนมันนี่กว่าจะได้ความร้อนมันนี่ทุกคนเอ้ย ไม่อยากจะอันนั้นเลยนะคะ ตีมาก็ค่อยเก็บเหรียญไปด้วยๆได้เท่าไหร่ก็เอาตามนี้เราความสามารถของเรานะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้พินแล้วเขาบอกว่าประมาณเดือนนึงนะคะ ขอบคุณทุกสนับสนุนขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจโอ้ทุกคน ดอกสีเหลืองเต็มเลย โอ้ยเจ๊ว่าอยู่ในบ้านเขาเราไปกลนเราได้ไหม <laughs> ตี๋มายก็จะไปกลนของเขานะคะทุกคนเฮ้ยดอกสีเหลืองสวยมากเลย นะคะเห็นไหมเขาแต่ละแต่ละแต่ละอ่าบ้านนะคะเข้ามาแล้วนะต่างอากาศนะคะเออเขาก็มาพาลูกพาหลานพาเต้าเข้ามาแล้ว ตี๋มายก็ไปเอาไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเขา จอบเมืองนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยงามพุ่นดอกสีเหลืองจะเห็นบ่ จะเห็นน้ำข่อยบ่ เราจะหาว่าโนเวบ่มีน้ำตก เออเราจะหาว่าโนเวบ่มีน้ำตกพาหมูเจ้ามา <laughs> สวัสดีตัวแดดละวันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยแก้ว โอ้ยใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้มันก่อนไม่มีนะคะทุกคน นิสัยบ่ดีแล้วนี่ น้ำมันแห้งนะน้ำไม่มี นะคะ ประมาณสักเก้านาทีเด้อทุกคนเด้อ น้ำเย็นเย็นเด้อพี่น้อง ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ โอเคค่ะไปกันค่ะ อืม เดี๋ยวพาไปดูดอกดอกสีเหลืองคุณนะพี่น้องเติมเติมโอ้ ไปค่ะ โอ้เศษแก้วใครเอามาวางไว้ตรงนี้นะนิสัยไม่ดีเลยนะคะทุกคน สีขาวเนี่ยมันขึ้นกันตามธรรมชาตินะคะแต่สีเหลืองสีเหลืองแล้วก็สีม่วงออกชมพูเนี่ยทุกคนสวย เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูของ ดอกไม้นะชนิดนี้นะคะ มันชื่ออะไร ก็ไม่รู้ค่ะอย่าให้เอิ้นเลยนะคะทุกคน <laughs> สวยมากนะคะทุกคนอู้นี่ไง กอเริ่มเลยดอกสีขาวนะคะ เขาเขาเอาล้อมหัวไว้นะคะทุกคนอ่าเราเข้าไปไม่ได้นะ เขาล้อมหัวไว้ แสดงว่าเขามีเจ้าของอยู่ อู้สวยมากเลยเราไปเอาไม่ได้หรอกค่ะทุกคนเขามีเจ้าของนะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ ใครมีฮิตตะหรือบ้านต่างอากาศเนี่ยช่วง มันมีแดดดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะ มาพักผ่อนนะคะทุกคนแล้วก็เขาจะหลังนี้เขา เขาเปลี่ยนสีนะแต่ก่อนเป็นสีแดง เขามาทาสีใหม่เป็นสีขาวนะคะทุกคน เห็นไหมอันนี้คือดอกไม้สีเหลืองนะเดี๋ยวซูมให้ดูเด้อ ไม่ได้ นี่นะคะ สีเหลือง อ่ะร้อนนี่แล้วตีมาอ่ะไปค่ะทุกคน ขอสักเก้านาทีนิดๆไปค่ะ นี่นะคะประมาณนี้ อุ้ยมีสุนัขมาอีกแล้ว โอเคนะทุกคนนะคะ ตี๋มายก็ ตี๋มายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ อ่า โอเคนะคะมาเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเด้อ